สวัสดีครับามาสวดมนต์ครับเชายอดสิทธิวันที่20เดือน12ปี67นะครับครั้งที่30 EP 1บทที่1-4ถึง FB สิทธิชัยพันธะรหัส223 เป็นวันที่30 <c oughs> ของการสวดมนต์คุบกำหนดนะครับชาวยอดเศรษฐีขอบคุณสามสิงห์อมุรตขอบคุณแอดมินนะครับขอบคุณมากครับผมเอาเริ่มกัน,นบทสวดมนต์สำหรับชาวยอดเศรษฐี16บท ที่หนึ่งตั้งจิตระลึกไว้ภายในให้เห็นภาพเสมือนหนึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประดับประทับนั่งเป็นประธานอยู่เบื้องหน้าเราจากนั้นค่อยน้องกราบสามผลหนึ่งผลที่หนึ่งละลึกในใจว่าพระพุทธเจ้าทรงมีพระ ปัญญามากมีพระมหากรุณาช่วยเหลือสัตว์โลกเป็นอันมากและทรงมีพระไทยอันบริสรุทธิ์ถมที่สองระลึกถึงคำสอนต่างๆอันเป็นแนวทางปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์คนที่3าระลึกถึงพระอัยสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าบัดนี้วันที่20เดือนธันวาคม2567 เป็นวันที่30ที่ข้าพเจ้านายสิทธิชัยพันธะขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปะริตและมนตต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคระ พระยันชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเธินบทที่หนึ่งชุมนุมเทวดาสัมมันตาจักกวาเรสุอัตตาคัดฉันตุเทวตาสัทธมังมุนิราชัสสุกันตุสักขะ โมฆะทังสักเคกามจาากีจะรูเปคิเรขะระตเทจันตริเควิมานีทีเประเทจะคามีตุรุวานะคะหาเนเคหาวัตถุมหิเกเตภูม,มาจายังตุเทวาชรรัฐะมิตรยมิสมียักขะทันทัพมหาพนาคาติดทันตาสันติเกยังมมนิวราจันังสาตว สาธเมสุนันตุธรรมะสวนาคารอยัมพัฒนตาธรรมะสวนาคารอยัมพัฒนตาธรรมะสวนาคารอยัมพัฒนตาบทที่สองบทสวดนมัสการพระพุทธเจ้านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่สามบทสวดไตรสรณคมพุทธังสรณังเกจามิธัมมังสรณังเกจามิสังฆังสรณังเกจามิทุติยัมปิพุทธังสรณังเกจามิทุติยัมปิธัมมังสรณังเกจามิทุติยัมปิสังฆังสรณังเกจามิตติยัมปิ พุทธังสรนังกจามิตติยัมปิธรรมังสรนังกชามิตติยัมปิ i, สังฆังสรนังกชามิ <c oughs> บทที่สี่บทสวดสจัจจคิริยาคาถานัตถิเมสรนังอันยังพุทโธมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัฒเชนะโสทิเมหุนตุสัพปทานัตถิเมสรนังอันยังธรรมโมม,มสรนังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิ่มีโหตุสัพปทานัตทิเมสารนังอัญยังสังคูเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิ่มีโหตุสัพปทา